โจทย์เรื่องของการอพยพพยูนจากตรังไปกระบี่และภูเก็ต มีข้อเสนอจากหลายเวทีหนึ่งในนั้นคือเวทีฟังเสียงประเทศไทยที่ ThaiPBS ลงไปเปิดเวทีเปิดวงสนทนาที่บ้านแหลมไทรอำเภอสิเกาจังหวัดตรังค่ะ ผู้เข้าร่วมมองว่านอกจากการแก้ปัญหาเรื่องหญ้าทะเล การมีแผนรับมือพยูนอพยพ ซึ่งเป็นเรื่องเร่งด่วน โดยจะต้องมีการทำงานร่วมกันระหว่างชุมชนชายฝั่ง สถาบันวิชาการ และหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้อง ชวนฟังข้อเสนอจากชุมชนในพื้นที่ชายฝั่งจังหวัดตรังค่ะ
ตามความคิดของผมคิดว่าโอกาสที่จะเปิดมาลบมาที่รีบงมันยากแล้ว คือพายุเริ่มอพยพไปข้างนอกแล้ว ก็เลยผมคิดว่า ห้าเป็นมารองรับที่พายุนอ่าอพยพดีว่าซึ่งไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็อย่างน้อยๆสัก เอาสิบเปอร์เซ็นต์ก็อย่างดีญาตาเล่ได้เนี่ยถ้าว่าเรารวมกันจริงๆก็มีโอกาส
ถ้าหากว่าเรายังอยู่ตะเปะตะปะอยู่แบบชุมชนทำเองอย่างนั้นชุมชนความ เหนื่อยล้าท้อถอยมันก็เยอะของชุมชน เพราะว่าเราหนึ่งกำลังของเราเรามีแต่กำลังแต่ว่ากำลัง กำลังทรัพย์ของเราไม่มีแต่ถ้ามีการหนุนเสริมมีการช่วยเหลือมีการแบ่งปันมาร่วมด้วยช่วยกันชุมชนต่อชุมชนชุมชนต่อหน่วยงานของรัฐชุมชนต่อ กลุ่ม เอ็น จี โอ อะไรก็แล้วแต่ พอมาร่วมถ้าเราจับมือกันได้เมื่อหนึ่งเมื่อใดเมื่อนั้นเราก็สมบูรณ์อยู่แล้ว
เราเคยผ่านวิกฤตนี้มาก่อนหน้านี้นะก็คือวิกฤตของป่าชายเลนป่าชายเลนเราเคยมีปัญหาของป่าพื้นที่ป่าชายเลนที่ลดน้อยลงแต่ขณะเดียวกันก็ปัจจุบันก็สามารถแก้ไขได้จนมีการฟื้นฟูมีระบบบริหารจัดการโดยมีการชุมชนนั้นมีส่วนร่วมกับภาครัฐต่างๆก็สามารถป่าชายเลนปัจจุบันจังหวัดตรังในป่าชายเลนพื้นที่เต็มไปหมดและจนบอกได้เลยเกือบไม่เคยมีพื้นที่ปลูกป่าชายเลนแล้วด้วยซ้ำเพราะเราก็สามารถแก้วิกฤตตรงนั้นได้โดยอาศัย ภาคประชาชนตัวชุมชนภาคราชการและหน่วยงานทางวิชาการต่างๆมหาลัยต่างๆซึ่งขณะเดียวกัน ปัญหาหญ้าทะเลก็สามารถหาทางออกในรูปแบบเดียวกันได้ครับผม
ชวนดูข้อมูลจากกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเพิ่มเติมนะคะ พบว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ไปจนถึงปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ข้อมูลจะไปสิ้นสุดที่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ปีนี้นั่นหมายถึงว่ายังไม่จบปีนะคะสำหรับตัวเลขนี้ เราพบพยูนเกยตื้นทั้งหมด สามร้อยสามสิบเอ็ด ตัวค่ะ โดยกราฟิกสถิติจะแบ่งเป็น สอง ช่วง อยากให้คุณผู้ชมดูเป็น สอง ช่วง ช่วงแรกคือปี สี่แปด ถึงปี หกหนึ่งที่ทีมงานทำสีเทาไว้ให้นะคะ ช่วงที่สองก็คือดูตั้งแต่ปี หกสอง ถึงปี หกเจ็ด ก็คือช่วง หก ปีหลังมานี้นะคะ เราจะพบว่าช่วงแรกพยูนตายเฉลี่ย สิบสาม ตัวต่อปีค่ะ สังเกตว่าแถบสีเทาเนี่ยเฉลี่ย สิบสาม ตัวต่อปี คือมันอาจจะมีขึ้นลงบ้างนะคะ แต่ว่าอัตรามันยังอยู่ที่เฉลี่ย สิบสาม ตัวต่อปี แต่ ห้า ปีหลังแถบแท่งสีสีที่คุณผู้ชมเห็นในภาพ เริ่มเกิดวิกฤตหญ้าทะเล และก็ปรากฏว่ามีพะยูนตายเพิ่ม เกยตื้นตายเพิ่มนะคะ เฉลี่ย ยี่สิบห้า ตัวต่อปีค่ะ ในเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ้าหน้าที่พบพะยูนเกยตื้นแล้ว สิบห้า ตัว จาก สิบห้า ตัว มีแค่ สอง ตัวเท่านั้นที่สามารถช่วยและพาเขากลับบ้านสู่ท้องทะเลได้ สอง จาก สิบห้า รอด นอกนั้นเกยตื้นตายค่ะ หลายหน่วยงานโดยเฉพาะกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งพยายามที่จะหามาตรการในการกู้วิกฤตนี้ หลายคนบอกนี่เป็นสถานการณ์วิกฤตแล้วค่ะ มาตรการหลายอย่างถูกเผยแพร่ออกมาแล้วก็พยายามสร้างความร่วมมือกับพื้นที่นะคะ สี่มาตรการหลักๆในการแก้ปัญหาวิกฤตพะยูนเกยตื้นและหญ้าทะเล หนึ่งก็คือมีการสำรวจพะยูนและประเมินหญ้าทะเลให้เป็นปัจจุบัน เจ็ด พื้นที่อันดามันค่ะ สอง ประกาศพื้นที่คุ้มครองและบังคับใช้มาตรการกำหนด สิบสาม เขตในพื้นที่อ่าวพังงาเป็นพื้นที่คุ้มครองแบบพลวัตและการใช้มาตรา สิบเจ็ด แห่งพระราชบัญญัติส่งเสริมการบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งในพื้นที่จำเป็นนะคะรวมถึงการดำเนินงานภายใต้ผ่านการทำงานกับท้องถิ่นและภาคประชาชน อีกมาตรการหนึ่งคือมีความพยายามช่วยเหลือพะยูนที่ยังมีโอกาสมีชีวิตนะคะ และสี่คือไปฟื้นฟูแหล่งหญ้าทะเล ทั้งสี่มาตรการนี้ ยากทั้งหมดละค่ะ แต่ว่าต้องอาศัยการทำงานร่วมกันกับหน่วยงานอย่างกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ซึ่งเป็นแม่งานหลัก แล้วก็ภาคประชาชน ภาคประชาสังคม รวมถึงประชาชนที่เขาอยู่ในพื้นที่ หลายจุดที่เจอพะยูนอพยพไปต้องปรับตัวหลาย ๆ เรื่องนะคะ เพื่อให้สามารถที่จะรักษาพะยูนไว้ได้ค่ะ เราจะมองอนาคตทะเลไทยอย่างไร ท่ามกลางสถานการณ์ที่เรารู้กันดีว่าวันนี้โลกรวนมาก ๆ แล้วนะคะ และสิ่งที่พะยูนกำลังเผชิญ สิ่งที่หญ้าทะเลกำลังเผชิญ เป็นวิกฤตที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ จะมีทางออกอย่างไรในสถานการณ์นี้ วันนี้พูดคุยกันกับแขกรับเชิญทั้งสองท่านนะคะ ท่านแรกอยู่ในรายการกับแฟงนะคะ คุณสุมนาขจรวัฒนากุลค่ะ ท่านเป็นผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
อีกหนึ่งท่านออนไลน์จากพื้นที่วันนี้นะคะ พี่นกภาคภูมิวิธานติรวัฒน์นะคะ พี่นกติดตามสถานการณ์เรื่องของพะยูนอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นตัวแทนจากมูลนิธิอันดามัน รวมไปถึงเรื่องหญ้าทะเลก็ต้องถามคนนี้ด้วยเช่นกัน สวัสดีนะคะ พี่นกค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ขอเริ่มจากคุณสุมนาก่อนแล้วกันค่ะตัวเลขสถิติที่แฟงเล่าเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นสถิติจากกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมมันถึงวิกฤตขนาดนั้นในช่วง ห้าหก ปีหลังตาย ยี่สิบห้า ตัวต่อปีอย่างเงี้ยค่ะ
จะเห็นว่าในในปีในปีหกหกเนี่ยพยูนเสียชีวิตไปสี่สิบนะตอนนี้สามสิบห้าแล้ว
ค่ะ
ยังไม่ทันสิ้นปีนะคะก็มีแนวโน้มว่าอาจจะเสียชีวิตใกล้ๆกันนะคะสาเหตุหลักๆที่จากการที่เราเจอซากพยูนเกยตื้นเนี่ยนะคะที่ที่สามารถชันสูตรได้เพราะตัวที่เน่ามากเนี่ยเราชันสูตรไม่ได้
ไม่ได้
ลำพังที่ที่เราชันสูตรได้เราพบว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะจะป่วยตายประมาณห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็อดอาหารเนี่ยประมาณยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์สองตัวนี้ก็คือพอเขาป่วยป่วยเสร็จ ป่วยเรื้อรังก็กินอาหารไม่ได้ก็ผอมก็ตายฮะ
อ่อนแออืม
อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นลักษณะที่เออขาดอาหารจริงๆเสร็จแล้วพอขาดอาหารไม่มีอาหารพอก็ป่วยก็ตายตัวนี้รวมกันเบ็ดเสร็จสักประมาณ
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ฮะ
อืม
ในเคสของปี หกเจ็ด ที่เราเจอซากค่ะ
ค่ะ
คือจริงๆวิกฤตมากนะคะไม่ใช่เฉพาะเคสพยูนอย่างเดียวแม้กระทั่งเรื่องหญ้าทะเลซึ่งจริงๆมันเราเริ่มมันเริ่มส่งสัญญาณตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเนี่ยเพราะฝั่งฝั่งอ่าวไทยของเราค่ะเสียหญ้าไปประมาณ สองหมื่นสี่พัน กว่าไร่ซึ่งเยอะมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งหญ้าผืนใหญ่ในตรังเองนะคะมันถึงเป็นที่มาว่าตอนนี้หญ้าในตรังก็มีนะคะไม่ใช่หายไปทีเดียวมีแต่ว่าการปกคลุมน้อยมากแค่ประมาณ
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ มันไม่เพียงพอกับอาหารของพยูนที่เขาต้องการวันละประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กิโลกรัมต่อวันตามน้ำหนักตัวเขาอะนะฮะทีเนี้ย
ค่ะ
เขาก็เลยต้องหาแหล่งอาหารอื่นๆถึงได้อพยพขึ้นเหนือขึ้นไปตอนนี้ที่เราเจอเยอะก็อย่างเช่นในภูเก็ตเนี่ย
อือฮึ
เจอประมาณสักสาม สามสิบตัว
ค่ะ
ก็มีสามแหล่งก็มีที่ลาวัยที่ปากคลอกแล้วก็ตรงแถวสารสินนะคะคือเราจะเห็นว่าพยูนผอมเนี่ยปรากฏกายให้เราเห็นเห็นบ่อยขึ้นเพราะงั้นทีมสัตวแพทย์เองจำเป็นจะต้องติดตามสุขภาพพยูนเหล่านี้นะคะว่าไปประเมินดูซิว่าว่าเขายังสามารถดำรงชีวิตอยู่ในธรรมชาติได้หรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าถ้าอยู่ไม่ได้อาจจะต้องกั้นคอกในพื้นที่นั้นแล้วก็มาฟีดอาหารให้เขาเพิ่ม
อืมอย่างการติดตามตอนนี้เนี่ยใช้วิธีการไหนคะบินโดรนสำรวจหรือว่า
ส่วนใหญ่เราใช้บินโดรนสำรวจค่ะเพราะจะเห็นภาพในมุมกว้างแล้วก็เราก็โชคดีตรงที่ว่า
อ๋อ
ทางเครือข่ายหรือกับ ชาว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 บ้านแถวนั้นนะฮะหรือน้องๆที่อยู่อาศัยอยู่ตรงในภูเก็ตเขาก็ให้ความสนใจก็มาช่วยบินโดรนแล้วก็ให้ข้อมูลมากับเราอะไรพวกนี้ค่ะแล้วเราก็ติดตามไปบางครั้งก็ร่วมในการสำรวจกับเราด้วยก็ต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ค่ะ
ค่ะพี่นกค่ะพี่นกภาคภูมิอยู่ในพื้นที่ค่ะเมื่อสักครู่ทางคุณสุมนาบอกวิกฤตมากๆแล้วพี่นกมองว่ามันวิกฤตแค่ไหนและภัยคุกคามที่มันยังไม่หยุดไปคุกคามพยูนกับแหล่งหญ้าทะเลในพื้นที่มีอะไรบ้างคะ
ใช่
สถานการณ์ สภาพปัญหาณปัจจุบันเนี่ยก็คือว่า เราสูญเสียแหล่งหญ้าทะเลซึ่งเป็นแหล่งอาหารสำคัญของพยูนและมันก็เลยก่อให้เกิดวิกฤตไปสู่การเสียชีวิตของพยูน
ค่ะ
ครับ เราเริ่มพบหญ้าทะเลเสื่อมโทรมมาตั้งแต่ปีหกหนึ่งนะครับ ต่อเนื่องกันมามันไม่ได้เสื่อมโทรมแบบรวดเดียว ทั้งจังหวัดตรังนะครับมันเริ่มเสื่อมโทรมปีหกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ พื้นที่เสื่อมโทรมจำกัดอยู่ในเฉพาะรอบๆเกาะลิบง ต่อมามันขยายไปที่บ้านมัตตนอยพอมาปีหกห้า หญ้าทะเลที่สมบูรณ์ที่เกาะมุกก็เริ่มเสื่อมโทรมตามไปด้วยแล้วหลังจากนั้นมันก็ไล่ไป จนกระทั่งสุดท้ายที่บ้านแหลมไทรก็เกิดการเสื่อมโทรม ในปีในปีหกห้าหกหก บ้านแหลมไทรเสื่อมโทรมปีหกหกนะครับพอหกเจ็ด
อือฮึ
ก็เริ่มไปเกิดขึ้นที่เกาะลันตา
ค่ะ
มันไล่ไปย้อนไล่ไปนะครับ แล้วตอนนั้นแล้วตอนหลังภาวะหญ้าทะเลเสื่อมโทรมมันก็เลยกระจายไปทั่วไป
อือฮึ
แล้ว เราคาดอยู่แล้วว่า พะยูนจะต้องอพยพไปหาแหล่งหญ้า แล้วผลจากการอพยพเนี่ยเราก็พบการตายเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมครับ
ค่ะ อาจจะมีมิติในเรื่องของการท่องเที่ยวด้วย คือด้านหนึ่งเวลาพะยูนอพยพเนี่ย หลาย ๆ มิติที่เคยใช้ชีวิตอยู่อาจจะต้องปรับตัวแล้วก็เห็นเขาด้วย ถูกต้องไหมคะพี่นกคะ
ใช่ค่ะ
คือ คือชุมชนกิจกรรมท่องเที่ยวแล้วก็การประมงเนี่ยมันอยู่ร่วมกับพะยูนได้อยู่แล้ว
ค่ะ
ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าพะยูนเนี่ยเขาอยู่ในแนวน้ำตื้นใช่ไหมครับเพราะว่าหญ้าทะเลมันอยู่น้ำตื้น
ค่ะ
น้ำขึ้นเขาก็ขึ้นไปกินหญ้าน้ำลงเขาก็ไปนอนอยู่ตามร่องน้ำใกล้ๆไม่ลึกสามเมตรสี่เมตรเพราะเขาขึ้นเขาต้องขึ้นหายใจก็จะอยู่ในบริเวณนั้นนะครับ ทีนี้เราเนี่ยสามารถปรึกษาพูดคุยกับชุมชนและทำกิจกรรมที่ คนสามารถอยู่ร่วมกับพะยูนได้
อืมค่ะ
ในในอดีตที่ผ่านมาเราก็ทำแล้วก็ประสบความสำเร็จจนจำนวนประชากรพะยูนเพิ่มขึ้นนะครับอาทิเช่นเราไม่ใช้เครื่องมือประมง ที่เป็นอันตรายกับพะยูนใช่ไหมครับเรากำหนดความเร็วเรือเส้นทางเดินเรือ ที่จะไม่กระทบกับพะยูน
อืม ค่ะ
แต่ว่าเราก็ยังสามารถเดินเรือแล้วก็วิ่งเรือใช้ชีวิตได้ตามปกติเพียงแต่ว่ามีขอบเขต
ค่ะ
มีขอบเขตขอบเขตหนึ่ง
อืม
แล้วก็การที่เราเลิกใช้เครื่องมือประมงที่เป็นอันตรายกับพะยูนก็ไม่ได้ก่อผลกระทบทางเศรษฐกิจอะไร
ค่ะ
สูงมากเพราะว่ามันยังมีเครื่องมือประมงอีกหลายชนิดที่เรายังสามารถทำได้ รวมทั้งการที่เราจะไปกำหนดพื้นที่บางพื้นจุดให้เป็นเขตอนุรักษ์เข้มข้น อันนี้มันก็จะช่วยเป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำไปในตัว
อืม
มันก็จะไปด้วยกันได้กับวิถีชีวิตทางเศรษฐกิจครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ผมอยากจะย้ำอย่างนี้ครับว่าปัญหาคราวนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ย สำหรับผมที่ติดตามเรื่องนี้แล้วเราดูความเสื่อมโทรมของหญ้าทะเลที่มันเริ่มต้นที่เกาะลิบงตั้งแต่คือชาวบ้านเนี่ยบอกผมตั้งแต่ปีหกสิบเราไปดูที่ปีหกสิบเอ็ดเราจะประชุมทางวิชาการว่าทำไมมันเกิดขึ้นตอนนั้นข้อมูลก็บอกเราว่าไม่มีอะไรเป็นการเปลี่ยนแปลงตามฤดูกาลเราก็เชื่อตามนั้นพอปีหกสิบสองมันวิกฤตจากการจากตะกอนทรายมาทับถม
ค่ะ
คือทั้งหมดเนี้ยนะสำหรับผมเนี่ย และคนที่ติดตามเรื่องนี้ มันไม่ได้เกิดจาก อุณหภูมิน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้นหรืออุณหภูมิน้ำทะเลหรือน้ำทะเลเพิ่มสูงลดต่ำ
อือฮึ
อันนั้นอาจจะเป็น ปัจจัยหนึ่งซึ่งเป็นปัจจัยน้อยมาก ปัญหาใหญ่ของเราก็ก็คือการโครงการพัฒนาของรัฐนี่แหละครับ
ค่ะ
ที่ที่ดำเนินการในทะเลจนก่อให้เกิดตะกอนทรายไปทับถมแนวหญ้าทะเลที่เกาะลิบง
อืม
แล้วพอแนวหญ้าทะเลมันสูญเสียไปหนึ่งหมื่นไร่มันก็ลามไปเลยครับทีนี้ สัตว์ในแนวหญ้าก็เคลื่อนย้ายแล้วมันก็เกิดภาวะเสื่อมโทรมทั่วไปทั้งทะเลครับ
ค่ะ ค่ะ เอาล่ะค่ะ
ตอนนี้ที่ผมจะชี้อีกเรื่องนึงตอนนี้ไอโครงการพัฒนาที่ว่านี่ก็ยังจะ ยังจะพยายามจะทำอยู่ นะครับเนี่ยล่าสุดก็จะจะมีการขุดลอกอีกแล้ว เส้นทางการขุดลอกก็ผ่าลงไปในบริเวณหน้าเกาะลิบงกลางใจกลางหญ้าทะเล มันไม่ได้มีการสรุปบทเรียนร่วมกันในหน่วยงานภาครัฐนะครับ แล้วก็มาตรการ มันเป็นเขตห้ามล่าสัตว์ป่า มันเป็นพื้นที่แรมซาไซต์ แต่ดูเหมือนว่าการเป็นเขตห้ามล่าสัตว์ป่ากับการเป็นแรมซาไซต์เนี่ย ไม่ได้ทำให้เกิด การคิดอย่างรอบคอบในการพัฒนา ก็ก็ตอนนี้ยังน่ากังวลว่าโครงการพัฒนาต่างๆจะยังดำเนินการอยู่ คือในขณะที่เราพยายามแก้ปัญหาเราต้องยุติ กิจกรรมที่ทำ ที่ซ้ำเติมนะครับที่ทำให้ปัญหามันเลวร้ายมากขึ้น
ค่ะค่ะ
ครับ
ต้องกลับมาถามทางผอ.สุวรรณาค่ะเป็นเป็นข้อท้าทายเลยนะคะ ถ้าแฟงฟังจากทั้งสองท่านเมื่อสักครู่ก็คือวันนี้พยูนเกิดวิกฤต เราจะ save พยูนได้ เราต้องไปฟื้นแหล่งหญ้าทะเลด้วย
ใช่ด้วยค่ะ
ซึ่งเป็นแหล่งอาหารของพยูน มาตรการการเสริมอาหารให้พยูนเป็นมาตรการส่วนหนึ่งเท่านั้น แต่แหล่งหญ้าทะเลที่เป็นอาหารที่เขากินเนี่ยจะต้องไปฟื้นให้เขา
ใช่ค่ะ
ทีนี้จะไปฟื้นแหล่งหญ้าทะเลมันก็มีข้อท้าทาย ทั้งเรื่องโลกร้อน ซึ่งอาจจะเป็นปัจจัยเร่งแต่ไม่ใช่ปัจจัยทั้งหมด มีโครงการขนาดใหญ่ที่ไปพัฒนาพื้นที่
ใช่
จุดยากคืออะไรคะ
จุดยากนี่ก็คือตอนนี้นะคะต่อให้เรามีพันธุ์หญ้าทะเลแต่เราอะไม่สามารถที่จะเอาไปลงในพื้นที่ในทะเลได้จริงเพราะอย่างที่พี่นกบอกว่าลักษณะของพื้นท้องทะเลพื้นทะเลตรงนั้นนะลักษณะตะกอนมันเปลี่ยนไป
ค่ะ อืม
อย่างที่เราลงพื้นที่จริงๆ แต่ก่อนที่เคยลงสมัยก่อนก็คือมันเหยียบลงไปปั๊บเนี่ยอาจจะจมสักประมาณหลังเท้าใช่ไหมแต่ทุกวันนี้คือเดินเหมือนเดินหาดทรายเลยทรายมันจะแน่นมากเพราะฉะนั้นการการที่หญ้าจะฟื้นในปัจจุบันเนี่ยก็ยากหนึ่งก็เป็นตะกอนและสองในเรื่องของการแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศอีกที่หลักๆที่สูญเสียไปโดยเฉพาะที่ลิบงเนี่ยก็คือหญ้าคาทะเลซึ่งเป็นเป็นหญ้าที่ใบยาวนะคะแล้วก็เป็นแหล่งอาศัยของสัตว์ทะเลอื่นๆด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งหอยชักตีนเนี่ยชาวบ้านบอกว่าหายไปเลยตั้งแต่หญ้าชนิดนี้หายไป
จริง ค่ะ ซึ่งนิเวศทรายที่เปลี่ยนไปทับถมแน่นขึ้นเนี่ย
อืม
กระทบทั้งสิบสามชนิด
ถูกค่ะมันกระทบแต่ว่าแต่ว่าทุกพื้นที่มันยังไม่แน่นอย่างนั้นหมดนะฮะพื้นที่ที่เขายังมีหญ้าทะเลอยู่ก็คือสภาพด้านดินตะกอนหรือผลกระทบกับน้ำหรืออุณหภูมิเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้รับผลกระทบมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางอ่าวพังงาตรงนั้นนะคะเพราะเป็นเหมือนเป็นระบบนิเวศที่เขาอยู่ด้านในเข้ามานะฮะทีนี้ตัวอย่างที่ภูเก็ตที่เราพบสามแหล่งตรงตรงปัจจุบันนี้ค่ะก็คือเราพบว่ายังมีแหล่งหญ้าพวกนี้อยู่มีทั้งหญ้าคาทะเลหญ้าชะเงาเต่าหญ้าไมเมกูดคละๆกันไปค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะซึ่งตรงนี้มาตรการทางทชมองว่าเราจะไปฟื้นหญ้าทะเลยังไงได้บ้างจุดไหนมีโอกาสมากที่สุด
คือ ค่ะคือตอนนี้ถ้าจะมีโอกาสนะคะเราอาจจะเก็บต้นพันธุ์ในธรรมชาติที่หลุดลอยมาหรือที่เพาะด้วยเมล็ดได้นะคะแต่เราจะไม่ไประดมเก็บเมล็ดเพื่อมาเพาะทำพันธุ์เพราะนั่นก็เป็นการทำลายระบบนิเวศ
ค่ะ
เราจะเก็บตามที่สมควรหรือหรืออาจจะมีชุมชนที่เขาเพาะหญ้าทะเลอยู่แล้วบ้างเนี่ยเราก็จะดึงตัวหญ้าตัวนั้นนะคะเอามาลงในบ่อกุ้งล้างซึ่งมีสถานมีสถานที่ที่พออยู่ในพื้นที่ที่เราเคลม บุกรุกป่าเลนมานะคะเพราะตอนนี้ลงลงลงทะเลก็คงไม่รอด
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งก็ตอนนี้มีความร่วมมือจากทางภาคภาคของภาคประชาชน แล้วก็ภาคภาคการศึกษาอย่างเช่นมทรเนี่ยเขาก็ยินดีที่จะให้ไปทดลองปลูกในบ่อบ่อเพาะเลี้ยงที่ของเป็นของมทรตรังอยู่ค่ะ
ค่ะค่ะแทนงั้นขอไปต่อที่พี่นกเลยค่ะถ้าฟังจากตรงนี้ยังมีโอกาสที่จะช่วยกันอยู่พี่นกอยากเห็นกลไกแบบไหนที่จะเกิดขึ้นกับการทำงานร่วมกันฟื้นหญ้าทะเลแก้วิกฤตพะยูนค่ะ
เรียนอย่างนี้ครับว่าตอนนี้ในพื้นที่ที่สภาพดินไม่เปลี่ยน เอาเอาที่ตรังก่อนนะครับ
ค่ะ
สภาพดินไม่เปลี่ยนก็คือ เอ่อ บริเวณบ้านปากคลองบริเวณบ้านแหลมไทร เอ่อตอนนี้เรากำลัง ทำแปลงต้นพันธุ์ นะครับ
ค่ะ
เพื่อเพื่อไม่ให้ต้นพันธุ์มันเสียหายทีนี้ที่เรียนเรียนเพิ่มเติมอย่างนี้ครับว่า สำหรับผู้ชมทั่วไปอะครับว่าเวลาเราพูดเรื่องหญ้าทะเลเนี่ยหญ้าหลักจะเป็นหญ้าชะเงาใบยาว คือหญ้าชะเงาใบยาวมันเหมือนไม้ใหญ่ในแปลงหญ้า เพราะว่าต้นมันใหญ่ใบมันยาว มันเป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำแต่เดียวกันมันก็ช่วยยึดเกาะหน้าดิน
ค่ะ
ส่วนหญ้าอื่นๆเนี่ยมันก็จะเป็นหญ้าหญ้าที่ใบสั้นแล้วก็รากสั้นรากตื้นนะครับเวลาคลื่นลมมาเนี่ยพวกรากตื้นเนี่ยมันอาจมีโอกาสหลุดออกไปได้รากมันแค่หนึ่งเซนสองเซน แต่ถ้ามันมีชะเงาใบยาวอยู่ ชะเงาใบยาวจะช่วยกำบังคลื่นลมให้
อืม
ใช่ไหมครับหญ้าอื่นมันก็จะอยู่ข้างใต้ใต้ร่มชะเงาใบยาว อันนี้ก็เป็นสภาพนิเวศของตัวหญ้าทะเล วันตอนนี้ที่เรากำลังพยายามฟื้นก็คือฟื้นชะเงาใบยาวขึ้นมานะครับเรามูลที่อันดามันกับอาจารย์ราชมงคลศรีวิชัยเนี่ยอาจารย์พรเทพเนี่ยนะครับเราทดลองล้อมคอก อยู่ที่บ้านปากคลองกับบ้านแหลมไทรประมาณเกือบเกือบปีแล้วครับคือแต่ละคอกเนี่ยมันใช้ระยะเวลาต่างกันเราเริ่มต้นเล็กๆ จากคอกสี่คูณสี่เมตร
ค่ะ
เราพบว่าหลังจากล้อมคอกเนี่ยหญ้าชะเงาใบยาวมัน จากที่ขาดสั้น ต้นโผล่จากดินนิดเดียวเนี่ยนะครับตอนนี้หญ้ามันใบมันยาวขึ้น
อืม
นะครับแล้วก็สภาพสภาพใบหนา สภาพใบหนาสมบูรณ์ นะครับอันนี้อันนี้คือพื้นที่ที่ ที่ดินไม่เปลี่ยนนะครับ ตอนนี้ก็เลยคุยกันเรื่อง การล้อมคอกเพิ่มเติมเพื่อทำแปลงต้นพันธุ์หญ้าทะเล
ค่ะ
นะครับก็ทางกรมทางทชก็จะทำร่วม ทางจังหวัดตรังก็สนับสนุนงบประมาณ ในการฟื้นฟูหญ้าแปลงต้นพันธุ์เหล่านี้มาครับก็กำลังมีแผนที่จะทำ ร่วมกันรวมๆแล้วน่าจะประมาณสักสี่สิบสองไร่
โอ้
จากพื้นที่หญ้าทะเลรวมกันทั้งปากคลองแหลมไทรในประมาณ สามพัน กว่าไร่
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ก็ยังมีแนวคิดว่าถ้ามันโตจนกระทั่งออกดอกขยายพันธุ์ได้แล้วเราลื้อคอกออกได้ไหม ปล่อยให้ระบบนิเวศมันกลับมา
อืม
อันนี้ก็ก็ก็เดี๋ยวต้องดูผลจากการฟื้นฟูในแต่ละช่วงครับ
ผอ.สุมนาคะตรงนี้เนี่ยถ้าชุมชนพร้อมชุมชนลุยกันหลายที่แล้วค่ะกำลังอาสาสมัครก็อยากจะเข้าไปช่วยทชเป็นกำลังหลักเอาจริงๆเรื่องงบประมาณนี้พอไหมคะจำเป็นต้องใช้งบประมาณอะไรหรือต้องโคกับภาคเอกชนเข้ามาช่วยด้วย
คือเรียนเรียนตามตรงนะคะการฟื้นฟูหญ้าเนี่ยไม่ง่ายอย่างที่พี่อย่างที่พี่นกอธิบายถึงเรื่องการกั้นคอกนั่นคือเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมอยู่แล้วนะคะเขามีของเขาอยู่แล้วเราเพียงแต่กั้นคอกเพื่อป้องกันสัตว์อื่นมากินเนี่ยเขาก็เติบโตค่อนข้างช้าอย่างอย่างหญ้า
อืม
หญ้า หญ้าคาทะเลนะฮะที่ใบยาวที่สุดเนี่ยกว่าเขาจะแตกมาแต่ละใบเนี่ยเดือนหนึ่งกว่าจะแตกสักใบหนึ่งอะไรประมาณนี้ค่ะเพราะงั้นเนี่ย ถ้าเราจะระดมกำลังกันจริงๆนะคะ เราก็ต้องเลือกพื้นที่ที่มันเหมาะสมอยู่แล้วด้วยที่เขาสามารถเจริญเติบโตโดยการแค่เราแค่ป้องกันเขาในเรื่องของตะกอนมาทับถมกับเรื่องของให้สัตว์อื่นอย่ามากินยอดเขาอะไรเงี้ยให้เขาโตได้ตัวนั้นฮะมันก็ใช้สภาพกำลังเยอะมากพื้นที่เราที่คัดเลือกไว้มันก็พอมีอยู่อะค่ะอย่างที่พี่นกบอกโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางมูลนิธิอนามันเนี่ยอยู่ในพื้นที่จะใกล้ชิดพื้นที่มากคือแทบจะออกไปดูทะเลกันทุกวันน่ะคือพี่นกเนี่ยจะให้คำแนะนำได้อย่างดีฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ในในพื้นที่ตรังค่ะแล้วก็ทางแปลงปลูก
แปลว่าถ้าแฟงฟังจากผอ.คือว่าหญ้าทะเลสำคัญแต่มันยากมันอาจต้องมีมาตรการอื่นๆช่วยด้วย
ใช่ ใช่ หลายๆอย่างค่ะ
ค่ะพี่นกค่ะพี่นกปิดท้ายนิดนึงได้ไหมคะสักสองนาทีสุดท้ายค่ะพี่นกบอกว่าวิกฤตที่เรากำลังเผชิญเนี่ยค่ะพี่นก เราเองมีส่วนจะช่วยยังไงได้บ้างเราเองหมายถึงคุณผู้ชมทางบ้านที่รับชมแล้วก็รักพยูนรักทะเลด้วยนะคะและโจทย์สำคัญถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ย ทะเลไทยจะเจอกับสถานการณ์อะไรคะ
ปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่าจากอัตราการตายร้อยกว่าตัวเนี่ย ในช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมาผมคิดว่าตอนนี้ เราจะเหลือพยูนประมาณสักหกสิบไม่เกินแปดสิบตัว
ไม่ถึงนั้น
ทั้งฝั่งทะเลอันดามันนะครับแล้วมันอาจจะตายเพิ่มขึ้นผมก็ยังคิดว่าสุดท้าย ถ้าเราเหลือไว้สักถ้าเรายังมีหญ้าและมีพยูนสักห้าหกสิบตัวแล้วเราก็ค่อยฟื้นแหล่งหญ้าเนี่ยเดี๋ยวพวกเขาจะกลับมาแล้วก็เพิ่มประชากรเหมือนที่เราเคยทำสำเร็จมาในอดีต
ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นความหวังเรา ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าผมรู้สึกว่ารัฐบาล จะไม่ค่อยรู้สึกรู้สากับเรื่องนี้ตอนนี้มันเหมือนกับปล่อยให้กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง กับชาวบ้านชาวบ้านอาสาสมัครทั้งหลายเนี่ยว่ากันไปตามลำพังเราต้องการงบประมาณเพิ่มขึ้นรัฐบาลมีงบกลางผมคิดว่า ควรจะต้องทำเรื่องนี้แล้วรัฐบาลควรจะต้องจัดสรรงบประมาณเป็นการเฉพาะ เพื่อมาช่วยเรื่องนี้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือผม กรมอุทยานแห่งชาติเนี่ยต้องมา ต้องมาทำงานมากขึ้นเนี่ยพยูนถูกตัดหัวในกรมอุทยานแห่งชาติท่านต้องออกมาดำเนินการอย่างจริงจังกับเรื่องนี้ท่านเป็นเจ้าของกฎหมายเป็นคนผู้รับผิดชอบหลักพยูนเป็นสัตว์สงวน
อืม ค่ะ
นะครับ แล้วก็อีกเรื่องสุดท้ายนะครับ จะต้องหยุดการพัฒนาที่จะไปซ้ำเติมวิกฤตคราวนี้ทชจะต้องมีบทบาทเพิ่มขึ้นกรมอุทยานจะต้องมีบทบาทเพิ่มขึ้นเพื่อหยุด การกระทำที่จะไปซ้ำเติมวิกฤตนะครับโดยเฉพาะการขุดลอกร่องน้ำตอนนี้มีแผนการขุดลอกร่องน้ำที่ทะเลตรัง อีกตั้งสามร่องน้ำมันจะก่อวิกฤตเพิ่มขึ้นนะครับเราพยายามจะฟื้นแล้วมันยากอยู่แล้วแล้วเราจะทำให้มันซ้ำเติมเพิ่มขึ้น ผมก็คิดว่าเรื่องนี้ ต้องจริงจัง
อืม
ส่วนชุมชนชายฝั่งเนี่ย เขาเอาจริงอยู่แล้วครับเขาดูแลพยูนมานาน แล้วก็ กำลังพยายามมาอย่างเต็มที่ครับที่จะฟื้นขึ้นมาครับ
ค่ะ
ขออนุญาตเสริมนิดนึงได้ไหมคะพอพี่พอพี่นกพูดถึงประเด็นงบกลางค่ะในส่วนของเราเองนะคะทางท่านรัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์เนี่ยท่านก็สั่งการมาแล้วว่าทำแผนตอนนี้เราเสนอยื่นมีมียอดเงินมีแผนแล้วที่จะจะเสนอของบกลางปีหกแปดค่ะก็คาดว่า
ได้ค่ะได้ค่ะ
น่าจะได้รับการสนับสนุนเพราะมันวิกฤตจริงๆนะคะช่วงนี้ค่ะ
ค่ะค่ะ อยู่ระหว่างยื่นเสนอ
ใช่ค่ะ
แล้วพี่นกก็ย้ำว่าเรื่องนี้จำเป็นต้องอาศัยความเข้าใจการให้ความสำคัญในระดับนโยบายด้วยนะคะเป็นโจทย์ยากจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะฟังเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่หลายคนรักพยูนมาเรียมนี่เป็นโจทย์ที่โอ้เราแบบติดตามกันอย่างมากนะคะแต่ว่านาทีนี้วิกฤตที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นโจทย์ที่
ถูก
ระดับนโยบายดูเหมือนจะ action น้อยเกินไปนิดนึงค่ะยังปล่อยหน่วยงานรัฐในระดับหน้างานชาวบ้านร่วมมือกันทำอย่างแข็งขันแต่ว่าจำเป็นต้องได้รับการสนับสนุนจากคุณผู้ชมแล้วก็ระดับนโยบายด้วยนะคะทั้งหมดคือคุณเล่าเราขยายวันนี้อยากจะชวนขยายกันต่อและไม่ใช่แค่ติดตามข่าวพยูนเกยตื้นเท่านั้นเราอาจจะต้องตั้งคำถามถึงการกู้วิกฤตที่เกิดขึ้นครั้งนี้ด้วยวันนี้ขอบคุณพี่นกภาคภูมินะคะแล้วก็ผอ.สุมนานะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นกำลังใจให้กับคนหน้างานค่ะแล้วเราเชื่อว่าสถานการณ์จะดีขึ้นถ้าทุกคนหันมาสนใจและคุยกันเรื่องนี้มากขึ้นนะคะสัปดาห์หน้ากลับมาคุยกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ